สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะพบกับช่อง KumtotoChannel อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีวิธีเผากระทะทำเองง่ายๆที่บ้านค่ะรสชาติเวลาเราทำกับข้าวหรือว่าทำข้าวผัดไม่ต่างจากภัตตาคารเลยนะคะ ค่ะก่อนอื่นก็ฝากช่องด้วยนะคะหากท่านไหนยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปค่ะ สำหรับกระทะที่เราจะเลือกมาเผาต้องเป็นกระทะเหล็กเท่านั้นนะคะเลือกที่มีน้ำหนักแล้วก็มีความหนาพอสมควรค่ะไม่ใช้แบบบางๆนะคะ ก่อนที่จะเผาก็นำพลาสติกแล้วก็สติกเกอร์ยี่ห้อต่างๆออกให้หมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นกาวก็ต้องนำออกให้หมดเลยนะคะ อีกอย่างก่อนจะเผาก็อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะคะเพราะว่าเวลาควันออกมาจากกระทะนี่ฉุนมากเลยค่ะ เปิดไฟแรงสุดเลยนะคะ ก็นำกระทะขึ้นตั้งไฟเลยค่ะ เนี่ยค่ะควันแบบนี้เขาจะฉุนมากๆเลยนะคะ ขั้นตอนการเผาไม่ต่ำกว่า10นาทีนะคะ ค่อยๆหมุนกระทะให้โดนไฟให้ทั่วถึงค่ะ ช้าๆนะคะ ใจเย็นๆแล้วก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ สีเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำสนิทเลยนะคะ เผาไปเรื่อยๆนะคะแต่ละข้างก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนิดนึงค่ะ พอด้านข้างดำทั่วถึงแล้วนะคะเราก็ตั้งทิ้งไว้แบบนี้อีกประมาณ5นาทีค่ะด้วยไฟแรงเหมือนเดิมนะคะ เห็นได้ว่าเขาเงาแล้วก็สีสวยมากๆด้วยค่ะ จากนั้นก็ปิดไฟปล่อยไว้ให้เขาเย็นสนิทเลยนะคะ แล้วก็จะนำไปล้างน้ำค่ะ จะให้ดูค่ะว่ากระทะที่ถูกเผาไฟแล้วนะคะเขาจะมีวงกลมตรงกลางแบบนี้ค่ะเชฟเขาจะเรียกว่าตาของกระทะนะคะ กระทะใบไหนถ้ามีตาแบบนี้ก็แสดงว่าทำกับข้าวอร่อยแล้วก็ไม่ติดกระทะด้วยนะคะ ร้านขายอาหารบางร้านถ้ามีกระทะแบบนี้ก็จะทำให้ร่ำรวยเชื่อกันแบบนั้นก็มีนะคะ ก็ลองดูว่าบ้านท่านมีกระทะที่มีตาแบบนี้หรือเปล่านะคะ พอกระทะเย็นสนิทแล้วก็จะมาล้างออกค่ะล้างเบาๆนะคะ เสร็จแล้วก็จะมาเช็ดให้แห้งค่ะ ถ้าไม่แห้งเดี๋ยวเขาจะมีลายหรือว่าด่างได้นะคะ จากนั้นก็นำมาตั้งไฟด้วยไฟแรงเหมือนเดิมค่ะ ไม่ต่ำกว่า 10 นาทีนะคะ เผากระทะเหมือนเดิมทั้งตรงกลางด้านข้างนะคะ เหมือนครั้งแรกเลยค่ะ ยิ่งใช้เวลานานเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะคะ จากนั้นก็ตั้งทิ้งไว้แบบนี้อีกประมาณ 5 นาทีค่ะ แล้วก็ปิดไฟ รอให้เขาเย็นแล้วก็นำไปล้างน้ำค่ะ ลายของกระทะนี่สวยมากๆเลยนะคะ รับรองต่อไปนี้เราจะทำกับข้าวอร่อย แล้วก็ทำข้าวผัดอร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ สำหรับเทคนิคการเก็บกระทะนะคะ ก็จะเลี้ยงน้ำมันไว้แบบนี้ค่ะ ไม่ต้องเช็ดให้แห้งนะคะ ทั้งด้านล่างและก็ด้านบนนะคะ เช็ดให้ทั่วๆค่ะ แล้วก็นำไปแขวนไว้นะคะ แต่วันนี้เราจะทำกับข้าวต่อค่ะ ไม่ยากเลยนะคะสำหรับวิธีเผากระทะใช้เองในบ้านเราทำเองได้ง่ายๆค่ะ ค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้บายช่อง KumtotoChannel ขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ